สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาทำกางหมูเนาะ อันนี้หนังหมูอันนี้นะเอ่อทำเอ่อเอานำไปทำแหนมก็ได้นะเพื่อนๆ อันนี้จะ วันนี้จะมาทำไอ้กางหมูไว้ทานจ้ะ เพราะว่า ได้มาเยอะค่ะ เดี๋ยว เราจะไปล้างทำความสะอาดนะขยำกับเกลือแล้วก็จากนั้นเราก็จะมาต้ม มาหั่นแล้วก็หมัก แล้วก็นำไปตากแดดวันนี้แดดดีมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะก่อนอื่นก่อนที่จะนำหมูไปต้มนะคะเราก็จะใส่เกลือไปค่ะ เพื่อให้เขามีรสชาติจ้ะ จากนั้นเราก็จะเหยาะน้ำส้มสายชูไปนิดหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หนังหมูไปเลย เราจะต้มหนังหมูสักประมาณ ยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงนะยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงเราจะเช็คอีกทีค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง หลังจากเราต้มมาสักพักแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นว่าหนังตึงๆแบบนี้นะเราก็เอาไม้จิ้ม ไม้ลูกชิ้นอะ จิ้มนะ จิ้มเข้าแล้วก็ สุกแล้วค่ะจากนั้นเราก็ปิดไฟ มาล้างน้ำเย็นอีกรอบนึงค่ะแล้วค่อยมาหั่นจ้า ค่ะเพื่อนๆหลังจากเรานำออกมาแล้วเราก็ไปแช่น้ำเย็นหรือว่าล้างน้ำเย็นนะ เอ่อทำไมเราถึงล้างน้ำเย็นเนาะก็เพื่อไม่ให้หนังหมูเขาสุกเกินไปแล้วก็เละเนาะ อันนี้ก็แล้วอีกอย่างสะดวกในการหั่นจ้ะ เราก็จะหั่นชิ้นประมาณเท่านี้นะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ พอเราหั่นเสร็จแล้วเราค่อยมาหมักนะแล้วก็นำไปตากแดดจ้ะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้เลยแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนาะ ก็ตามสะดวกเลยจ้ะ ถ้าเขาเป็นอย่างนี้เราก็จะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ไม่เท่ากันเนาะ ก็ หั่นไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อนนะคะ อันนี้หนังหมูสวยมาก ยำหนังหมูก็อร่อยจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ ขัดข้องเทคนิคนิดหน่อยค่ะ สูตรหมักของเราก็มีซีอิ๊วขาว ผงบาร์บีคิว ผงนัว น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะจ้ะ จากนั้นขยำให้ดีแล้วนำไปตากแดดค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเรานำไปตากแดดได้เลยจ้า
ค่ะเพื่อนๆ หนังหมูที่ตากเอาไว้เราก็ใส่ถุงนะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะวันนี้ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เรามาทอดกันเลย แล้วหลังจากเราตากแห้งดีแล้วก็ ตั้งน้ำมันให้ร้อน เดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลยจ้ะ
จะลองทอดเลยค่ะ เราก็จะกดเข้าไปอย่างนี้นะ เขาถึงจะขึ้นเนาะ เขาถึงจะฟูเนาะ พอเราเห็นเขาเหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทอดให้หมดเนาะ เดี๋ยวขอเวลาทอดเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ เสร็จแล้วเป็นยังไงค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะเพื่อนๆ เพราะเขาจะได้ฟู เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แคบหมูทำเองร้อนๆนะคะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ